เออเอาเถอะอย่างน้อยก็เอามา ฮัลโหลกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมน่าขออนุญาตเปิดเสียงไมค์สักนิดนึงนะครับโอเคนะครับซึ่งวันนี้วันที่ผมอัดเป็นวันที่สิบเก้านะครับเป็นวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่าถ้าใครแบบมีกระตังหรือว่ามีอะไรนะครับก็ลองไปเติมโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมนะบัตรฟรีหรือว่าในส่วนของ skill ฟรีหรือว่าอะไรฟรีๆนะครับก็อ่ารับๆไปเถอะครับมันก็ไม่ได้ว่ามันจะฟรีนะครับมันก็แล้วก็เสียตังค์นะเพื่อจะมารับของนะก็ยังไงก็ลองไปรับกันดูนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเออไม่ใช่วันนี้นะครับที่จริงอ่ะมันอัปเดตมาตั้งนานแล้วครับเนี่ยครับผมอัปเดตมาตั้งนานแล้วครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ว่างทำคลิปเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่มาอัปเดตช้าครับก็อัปเดตในส่วนของเซตชิโนบุนะครับอ่าชิโนบุเรียบร้อยครับก็จะมีการอัปเกรดมากขึ้นครับในส่วนของการปรับสมดุลนะครับในส่วนของชุดเนี่ยก็จะมีออร่ามากขึ้นนะครับมันปรับออร่ามันปรับในส่วนของอ่าการปรับสมดุลนั่นแหละเนี่ยก็ลงไปก็ได้แต่ของ normal นะก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเออตามนั้นเลยครับผมนะก็นะครับนี่ครับไฮไลท์เลยคือก็จะมีในส่วนของชิโนบุนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของไข่ชิโนบุก็ลองไปสุ่มกันดูก็จะมีในส่วนของอ่าชิโนบุที่เป็นระดับ unique นะครับก็จะเป็นในส่วนของระดับ rare ระดับ legend นะครับโอ้ระดับ ultimate นะครับซึ่งแต่ละคนน่ะที่เขาต้องการน่ะเชื่อเลยครับผมเขาต้องการ ultimate นะเขาหวังสูงนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้หวังสูงอะไรมากมายนะครับผมนะผมก็แนะนำว่าเอาแต่ระดับ rare ไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าระดับ rare เนี่ยก็ถือว่าเราสามารถปลดล็อก skill E ได้แล้วครับผมมันจะเป็นการปลดล็อก skill E นะครับถ้าเป็นระดับ unique เนี่ยมันไม่มีปลดล็อก skill E นะครับเพราะฉะนั้นอ่าส่วนใหญ่ก็จะหวังระดับ rare นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเออถ้าได้คุณผู้ชมได้ระดับ rare หรือว่าได้อะไรไปเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับในส่วนของอ่าชิโนบุเซตนะครับผมนะโอเคนะครับผมทีนี้วันนี้แหละครับผมนะผมมีงบประมาณอยู่แค่นี้ครับผมเนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นนะครับมีงบประมาณอยู่แสนแสนเจ็ด ดี อี นะครับผมนะก็เราจะมาซื้อสดๆกันเลยให้คุณผู้ชมเห็นกันเลยดีกว่านะครับว่าซื้อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะซื้อนะครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตเช็คดวงตัวเองก่อนนะครับว่าเช็คความสามารถตัวเองไงด้วยการมาตีบวก skill ที่เราคาใจไปวันก่อนนะครับผมนะอัปเกรด skill ให้คุณผู้ชมเห็นกันไปเลยนะครับโอเค skill บวกหกนะครับตอนนี้ผมมีใบกันแตกอยู่สองใบนะครับซึ่งสองใบนี้ต้องติดเท่านั้นนะครับผมนะโอเคเริ่มกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนะบวกเจ็ดจงมานะครับผมนะอาชุปะอบะฮา เอ้ยโอเคอ่าก็ก็ถือว่าดีไปอย่างนึงครับก็ไอ้มันแตกๆไปตั้งแต่เออบวกเจ็ดเออจะไม่บวกเจ็ดนะครับผมนะโอเคก็ตามมันแหละคุณผู้ชมปล่อยไปเลยตามเลยแล้วกันนะครับผมมาเช็คดวงมาเช็คดวงโอเคครับทีนี้ดวงเราหมดไปกับไอ้ skill แล้วนะเพราะว่า skill เนี่ยการที่บอก skill เนี่ยมันดูดดวงเราไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะนั้นจัดไปเลยดีกว่านะครับผมนะในการไปสุ่มชิโนบุเซตกันนะครับผมนะชิโนบุเซตนะครับผมนี่ครับไข่ชิโนบุเซตนะครับอ่ะซื้อมาเลยครับผมขอสักสิบอันก่อนนะกันนะครับเพราะว่างบก็มีอยู่แค่นี้ครับน่าจะซื้อได้อีกรอบหนึ่งเท่านั้นนะครับโอเค เราไปเริ่มที่ My Room กันเลยดีกว่านะครับผมชิโนบุเซตนะครับผมนะแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าชิโนบุเซตเนี่ยมันมีอะไรโอ้โหมาของแต่ละอย่างทำไมรู้สึกว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันทำให้ผมหมดกำลังใจเลยวะเนี่ยคือขอแค่ไม่ได้พวกนี้ก็พอไอ้พวกนี้บางทีมันก็ได้มันก็ดีแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้ที่แย่สุดเลยนะในในในที่ในเนี้ยแย่ที่สุดเลยนะน่าจะเป็นไอ้ไอ้นี่มากกว่าครับเนี่ยที่แย่สุดเลยมั้งไอ้เนี่ยน่าจะแย่สุดนะครับรองลงมาก็น่าจะเป็นในส่วนคือมันก็แย่หมดเลยแหละทุกคนก็หวังที่จะได้ชิโนบุแบบเป็น rare อะไรแบบนี้ก็อย่างน้อยก็ได้นะครับอ่ะจัดเลยดีกว่านะครับไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนะหนึ่งลูกเปิดได้เลยครับผมมาโอ้โหกำลังคิดว่ากูจะจะได้ถอดเออเถอะอย่างน้อยก็เอามาถอดเถอะเอออย่างน้อยก็ไปขายได้อ่าโอเคครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกดลบเหรอไอ้เหี้ยแล้วมึงตะโบเลยเก้าลูกโอ้โห คนมันจะโอ้ยกูปวดหัวเลยแล้วเกมนี้โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ยความเออสับเพร่าเองครับโอเคสับเพร่ากันคือเรากดตรงเนี้ยแล้วเราแล้วเราชินกับการกด yes ตรงนี้อ่ะเออคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจผมนะครับคือมาขนาดนี้ต้องได้แหละต้องให้ผมแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องให้ผมแล้วต้องให้ผมแล้วโอ้โหแล้วมันไม่มีขยะด้วยนะเกมนี้นะโอ้โหเปิดรัวๆเลยหมดอารมณ์เลยโดนไปทีเดียวหมดอารมณ์เลยคุณผู้ชมโอ้โหเปิดรัวๆครับไม่ต้องคิดอะไรครับอืมมามาของขยะอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมาไอ้กูน้อยชิโนบุทำไมกูน้อยชิโนบุเซโด ให้แต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โหกดลบทีเดียวกูไปเลยตอนนี้หมดกำลังใจหมดกำลังใจในการแบบในการเปิดหาเซตชิโนบุนะครับคุณผู้ชมอือหือคุณโอ้คูณด้วยโอ้โหคูณเยอะด้วยคูณ เอ็กซ์ พี เนาะโอเคครับตามมันเลยคุณผู้ชมเอาอีกเอาอีกเอาเอาให้หมดไหนๆก็หมดแล้วก็เอาให้หมดครับอย่างน้อยขอซื้ออันนี้ไอ้ไอ้หุ่นใจได้ไหมเอามาคุณผู้ชมมาโอ้โหตอนนี้คือแบบโดนเมื่อกี้ไปคือแบบใจแป้วแล้วคุณผู้ชมเอาเอากดไปเลยครับเดี๋ยวเจ็ดอันก็คงจะไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเออสุดยอดจริงเลยเนี่ยครับการระบบสุ่มเกมเออเอาไปอีกสองบ้านสองเมืองแล้วครับไม่รู้จะสองแล้วกันนะเอาไปอีกเออถอดออกถอดลูกแก้วอีกเอาไปอีกเอาไปอีกเรื่อยๆเลยเอาไปอีกเอออะไรอีกเออ congratulation เออดิงโกช็อปดิงโกชิปไปอีก มาเป็นต่อเนื่องจริงๆนะครับเลยสองลูกนะครับคงไม่ได้แหละนะครับเราบอกไปอีกไปอีกเออเอาไปอีกโว้ยโว้ยโว้ยดูดีเอ็กพีดูดีเอ็กพีเออดูดดูดดูดไปเลย แต่ละอย่างที่ได้ดูดิเออชัดเจนไหมคุณผู้ชมนะครับต้องเสียอีกกี่บาทต้องเสียอีกเท่าไหร่กว่าจะได้อะไรขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับไว้ไอ้เหี้ยเออโดนไปเมื่อกี้คือมันก็ความสับเพร่าผมอะไรส่วนหนึ่งเออเออคือมันแบบด้วยความเคยชินนะเรากดอะไรด้านซ้ายอ่ะแล้วเราก็ชินไปเลยโอเคครับเนี่ยครับชิโนบุเซตนะครับสุ่มให้เรียบร้อยนะครับผมนะก็ได้ประมาณนี้นะกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปขายอะไรได้อะพวกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ผมก็ไม่เคยขายไอ้หลอดดูด เอ็กพี ผมก็ไม่เคยขายผมไม่อะไรเลยครับคือผมไม่ได้เป็นเป็นสายค้าขายนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับว่าตัวเองไม่ใช่สายค้าขายนะครับก็คงทำได้แค่ประมาณนี้นะกันนะครับในส่วนของคลิปวันนี้นะครับก็มาอัดให้คุณผู้ชมเห็นนะครับผมนะกดพลาดโดยการลบไปเก้าลูกนะครับสุดยอดจริงๆนะครับคงไม่มีใครหน้าไหนที่มันสุดยอดกว่าผมนะครับผมก็ประมาณนี้นะกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมนะก็ยังไงก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันอ่าคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับคือ ก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่าต้นทุนนะครับในการทำคลิปแต่ละแต่ละผมแต่ละบาทเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะนั้นคอนเทนต์อะไรที่เราคิดว่ามันฟรีได้ก็ฟรีไปก่อนนะครับคอนเทนต์อะไรที่เราคิดว่ามันทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับก็ทำด้วยใจนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นข้อมูลว่าได้เห็นอะไรบางอย่างบางสิ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วก็สวัสดีครับ